สมะ ออนทัวร์ครับผม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันฮะที่เรามีกิจกรรม วันนี้เรากิจกรรมของเราจะ ปลูกต้นไม้ครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ข้าวโพดแคะครับ ซึ่งเราเพาะเม็ดไว้ในกระบะ เดี๋ยวนี้เราจะเอาลงดินแล้วครับ ทำเลของเราวันนี้ก็ นี่ฮะ เดี๋ยวเราปลูกริมคลองเลยครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราวางริมคลองนี้เลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องลงไปพรวนดินก่อนครับ ปรับระดับก่อนนะครับ จะปลูกแนวนี้ทั้งหมดครับใกล้น้ำด้วยครับรดน้ำง่ายครับ ตรงนี้จะปลูกไม่ได้ฮะหญ้ารกไปหน่อย นะครับ นี่ฮะโซนนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลงข้าวโพดแคะ เดี๋ยวเริ่มปรับหน้าดินกันก่อนครับ ประมาณนี้ฮะพรวนดินไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาต้นกล้ามาลงครับแล้วเราก็ล้อมกรอบไว้หน่อย รั้วหน่อยกันอะไรเข้ามากัดกินครับไปครับ นี่ฮะประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นแนวยาวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปักไม้กั้นเขตแดนเขาหน่อย ทั้งหมด 21 ต้นครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะโตสักกี่ต้น แล้วก็จะตายทั้งหมดหรือเปล่า แต่อยู่ใกล้น้ำน่าจะรอดครับผม เดี๋ยวรดน้ำสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเรามาติดตามกันดูครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง จะโตขึ้นหรือว่าจะแย่ลงนะครับ หากิจกรรมให้ตัวเองทำครับ ในช่วงยุคโควิดครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ